ไปถ้ำหรือเปล่า
เออ มีเส้นลดผล
เฮ็ดไว้โอ้ยมีไฟด้วยว่ะมีไฟด้วย
อุ้ยมีไฟด้วย กดตรงไหนอะมันมีไฟอะเมื่อกี้
อ่าเมื่อกี้กด
อาเทียวกดตรงไหนมันมีไฟ
ไม่แน่เมื่อกี้พ่อเขากดตรงไหน มือคือมันไปโดนตรงนี้แล้วอ่ะ
เออมันโดน มันมีปุ่มกดอยู่
โดนอะไร
ข้างใต้อ่ะอ่า เห็นเปล่า นี่มันอยู่ตรงนี้อ่ะแถวนี้อ่ะ เออ ใช่เปล่า
ไม่รู้ว่ะเดี๋ยวเช็ดมือก่อน
โตขึ้นจะซื้อเปล่า
สะอาดแล้ว
ไฟสะอาดนี้
หาเงินซื้อดิ นี่ไงนั่นนั่น เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะ
มามาน้ำหมดแล้ว
แป๊บนึงนะ
หมดแล้วฟังหมดเลย
อยากกินน้ำอ่ะ คอแห้ง
ฝืนไปซื้อเอา
นี่หอกคอไม่ อยู่ตรงไหนวะ
ตรงไหนเมื่อกี้ หนังโดนหน้าก็โดน
อ้าว นั่นไง มันอยู่ตรงไฟมันพอดี
อ๋อถ้ากดตรงไฟมันจะขึ้นใช่ไหม
เปิดไฟแล้วมันจะขึ้นเองไง
ไม่ใช่ มันไม่เห็นขึ้น
เงิน อืม อืม
ขี่เป็นหรือเปล่า นี่ไงนี่ไงมันขึ้นแล้วไง
มา
อยู่ตรงไหนวะ
ตรงนี้หรือเปล่า
ขึ้นเลย
ผีหลอกเปล่าวะ
นี่ไงไปซื้อหวยเนี่ยพอดีเลย
หกหกเหรอ
ออกหกหกหรือเก้าเก้า
หนึ่งเก้าเก้า
หก
เก้าเก้าเหรอ หกหกเนี่ย
อืม
ไหนอ่ะ
เนี่ยหกหก
เออ เมื่อกี้ไปโดนตรงไหนไฟมันขึ้น นี่ไงนี่ไง
นี่
เซนเซอร์เปล่าเป็นเซนเซอร์
นี่ นี่ อืมดาเซีย ไหนเวลาไม่เจอ
เพชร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 สามแปด
สามแปด
เอามา แชทหนู อยู่ในนี้
สามแปดยังไงก็ต้อง
นี่ขึ้นอีกแล้วอ่ะ
เอามาดูดิ
นี่ไง
ตรงนี้มา
เออ นั่นแหละ กดดิ
แม่จะพิมพ์ไปว่าอะไร
พอดีเลยไหม
นี่แม่ถ้าใส่เนียม
นะ
เสื้อพอดีเลยไหม
แม่จะไม่รับ
นั่นไงนั่นไง
กระโปรงล่ะ ถามยาดาให้แม่หน่อยว่ายาดาได้ได้ได้อะไรที่ที่ร้านเขาขายอะไรมั่งหรือไม่ซื้อครบเลยหรือเปล่า
เท่มาก
โทรเอาก็ได้จะไม่ไม่งั้นโทรเลย
มันเท่อย่างนี้วะ ซื้อให้เอาไหมก็ซื้อให้ตอนโตไหม
ฮะ
เนี่ย ซื้อซัปเปอร์ขับ
ถามว่า โทรเลยว่าที่
เอาว่า
จำ
ร้าน
เอา
ลัง
สิริพรเขามีครบขายครบทุกอย่างเลยไหม
เปล่า เอาไหม
หืม
โตขึ้นพ่อซื้อให้เอาไหม
ครบเลยเหรอ
เออ ขับไปเลย
อ๋ออ๋อ เช็ดเละเช็ดรอบ
เสร็จแล้ว โอ้
เช็ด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 ต่อเช็ดต่อ
อืม เยี่ยม
ลาลาเล่นเกมกับเพื่อนอยู่